Portable อะไรแบบนี้ ใช้ชื่อไม่ถูกขออภัยนะ ผมอยู่ยุค ยุคท้ายๆเล่น Play หนึ่งแล้ว ต้องบอกแบบนี้ตอนนั้น มี Play สอง มีอะไรผมก็ไม่ได้เล่นละ ไม่ ไม่ ไม่ได้สนใจแล้วก็ หยุดการเล่นเกมไปนานเลย เพิ่งกลับมาเล่นตอน ตอนแก่หรือเปล่า <laughs> ต้องบอกแบบนี้ นะ คงไม่มีเนื้อหาอะไรแล้ว ผมก็เล่านอกเรื่องบ้างเพื่อฆ่าเวลานะครับ คลิปนี้ อ้าว อ้าว โอเค อ่า มันน่าจะมีเนื้อหาสองจุดเรื่อง เรื่องแอน อันนี้ได้อีกหนึ่งเรื่องสั้นๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า คืออยากเก็บตกทุกอย่างเนี่ยนะครับ พอ พอที่จะเก็บได้นะครับ บางคนบอกยังไม่ได้เก็บนั่นนี่ ก็นั่นแหละผมยังเก็บไม่ถึง อันนี้ถือว่าเก็บหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ เป็น เกิดจากการที่เราขายเดือนนี้เราขายสมุนไพรมันสีอะไร สี สีน้ำเงินใช่ไหม สีน้ำเงินเนี่ยพอขาย ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย บางคนก็เก็บไว้ แต่ว่าขายได้ ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย ที่คลินิกคุณหมอเนี่ย เขาก็จะมีขาย เอ่อ Bodigizer น่าจะอ่านแบบนี้ XL นะครับ เขาก็บอกว่ามาแล้วที่คลินิกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีเนื้อหาที่คลินิก เอ่อ เนื้อหาร้านค้าต่างๆนี้ผมทำ ทำไปบ้างแล้วให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ แต่ว่ามีของวอนกับของคลินิกยังไม่ทำ เพราะว่ายังมีบางอย่างมาขายไม่ครบ ผมก็เลยยังไม่ทำนะครับ แต่ตอนนี้ นะครับ ก็มีมาบ้างแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผม อาจจะกลับไปทำลายแรกเนี่ย ที่ ที่มีการขายพวก พวกสมุนไพรอะไรครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะ จะกลับไปทำเนื้อหาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จริงๆ Bodigizer เนี่ยมัน มันมีขายอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นไซส์ปกติ แต่ตอนนี้มีไซส์แบบขนาดใหญ่ XL นะครับ ก็เป็นพวกยาบำรุงกำลังแก้ไข้แบบนี้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นแก้ไข้ ตัวไหนเป็นบำรุงกำลัง ก็เวลาถ้าเกิดมีตังค์หรือมีเก็บเต็มตู้เย็นก็ดื่มๆไปสองขวด เจอฝนเจออะไรเหนื่อยดื่มปุ๊บสดชื่นทันที ไม่ต้องมาเสียเวลาแช่น้ำแร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็คุยนิดหนึ่งเพื่อขยายเนื้อหาตรงนี้ในการตัดคลิปจะได้ อ่า ไม่ ไม่สั้นเกินไป แต่ก็ไม่ยาวนะครับ น่าจะประมาณนี้ โอเคเข้าบ้านได้ หมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห นอนตั้งแต่